สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะผมนะก็มาอัปเดตในส่วนของวิธีการสร้างรายได้เสริมนะครับหรือวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับจากแอปหาเงินฟรีนะครับก็วันนี้แอปในวันนี้ที่มาที่ผมจะมาอัปเดตก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า toprich นะครับก็คือเป็นแอปหนึ่งในส่วนของการหาเหรียญของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ในการหาเหรียญของดอลลาร์นั่นเองทุกคนนะแอปของเอ่อ toprich นะครับก็คือเป็นแอปในการเล่นเกมปล่อยรถนั่นเองนะครับก็จะมีรถมากมายในส่วนนี้คือรถแต่ละประเภทแต่ละเลเวลมันจะไม่เหมือนกันนะครับทุกคนนะ อันนี้คือเป็นในส่วนของ offline revenue นะครับก็คือเป็นในส่วนของอของรางวัลที่เขาจะให้เรานะก็คือเป็น gift box นะครับก็สำหรับคนที่เพิ่งดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเนาะก็ไม่ต้องตกใจอะไรเพราะว่ามันไม่มีวิธีการสมัครสมาชิกเนาะคุณแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เชื่อมต่อนะครับกับ Facebook นะแค่นั้นเองนะคุณก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากแอปนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือเป็น gift box นะครับก็ผมกด get direct เนาะมันก็จะให้ในส่วนของของขวัญแก่เรานะครับซึ่งของขวัญตรงนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของเหรียญเหรียญก็คือเหรียญที่อยู่ตรงนี้ทุกคนนะอันนี้ผมมีอยู่ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง ทีนั่นเองนะครับก็ บางครั้งก็เราเปิดมาก็ได้รถก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ได้เป็นเหรียญนะครับถ้าเราอยากได้คูณสองเราก็ต้องดูนะครับโฆษณานะคือดูวิดีโอไปหนึ่งครั้งเขาก็จะให้เป็นคูณสองนะครับซึ่งนะครับแอปนี้นะครับเราจะหารายได้จากอะไรนะเราจะหารายได้จากเงินที่อยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมผมมีอยู่ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดบาททุกคนนะซึ่งรายได้ตรงนี้มาจากไหนบ้างนะครับรายได้ตรงนี้มามันมาจากสามช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือการผสมรถแล้วก็เขาจะให้รางวัลนะครับเป็นเงินบาทนะช่องทางที่สองคือ Lucky นะครับตรงนี้นะเราหมุนสปินนะครับแล้วก็ถ้าหมุนไปแล้วก็ตรงนี้มันชี้เป็นในส่วนของเงินสดตรงนี้เราก็จะได้เป็นเงินสดนะครับช่องทางที่สามก็คือเป็นการแนะนำหรือเชิญชวนคนเข้ามาเล่นแอปพลิเคชันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับทุกๆคลิปว่าแอปหาเงินฟรีนะมันจะมีเมนูเมนูการเชิญเพื่อนหรือเมนูการแนะนำแอปเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขานะครับต้องการให้คนเข้ามาเล่นเยอะๆซึ่งแอปพวกนี้มันไม่มีการลงทุนนะฉะนั้นคือการที่เราแนะนำคนมาเยอะนะเขาก็จะให้ผลตอบแทนให้แก่เราเยอะตามนั่นเองทุกคนนะก็อันนี้คือเป็นรหัสแนะนำของผมนะสองสี่หกห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคุณสามารถที่จะใส่ได้นะครับก็นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะถ้าหากว่าใครใส่นะครับผมหรือถ้าว่าใครกดไลค์วิดีโอนี้หรือดูวิดีโอนี้อยู่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support นะครับช่องของ ANC Studio นะครับ โอเคนะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับการหาเงินนะครับจากแอปนี้นะครับเราก็เชื่อมต่อกับ Facebook อย่างที่ผมบอกนะอันนี้เห็นไหมอ่ะแล้วก็เราก็ถอนเงินที่เมนูนี้นะครับซึ่งการถอนเงินนะครับเราสามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ไม่สามารถถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ สามารถถอนได้เข้าบัญชีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นผมกดตรงนี้นะ กด withdraw now นะครับ มันจะมีบอกว่า withdraw นะครับ within three business day ใช้เวลาในการถอนเงินอยู่ที่ สาม วันด้วยกันนะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับคนที่ เพิ่งถอนครั้งแรกนะ มันจะไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม no fee นะ อ่า เราลองกดนะครับที่ withdraw นะครับ อ่า เมื่อก่อนนะครับก็ ไม่สามารถถอนเข้า paypal ได้เพราะว่าเขากำลังปรับปรุงนะ เดี๋ยวผมจะลองอันนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ coming soon เหมือนกันคือเร็วๆนี้นะ ก็ยังไม่สามารถถอนเข้าบัญชีของ paypal ได้ ตอนนี้สามารถถอนเป็นเหรียญของ USTD USDT นะครับหรือดอลลาร์นั่นเองเนาะ แต่ว่าเป็นดอลลาร์ของสกุลเงินของคริปโตนั่นเองทุกคนนะ อันนี้ก็สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับตรงนี้นะ on chain นะครับแล้วก็ใส่นะครับในส่วนของ TRX ของ address ของ USDT แล้วก็มาใส่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นของ Bitkub ของ Binance ของ Star Pro หรือของอะไรก็ตาม แล้วก็มาใส่เลข wallet ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด withdraw ไปนะครับครั้งละ สิบ ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ต่อมาก็คือนะเป็นการถอนนะครับเป็นสกุลเงินของ TRX นะครับหรือ Tron นะ อันนี้ก็สามารถนับถอนได้ตั้งแต่ ร้อยหกสิบห้า Tron นะครับ ร้อยหกสิบห้า TRX นะครับ เมื่อก่อนนะสามารถถอนเป็นเหรียญของ Dogecoin ได้ แล้วตอนนี้เขาเอาออกนะ ไม่มีเหรียญของ Dogecoin นะครับผมนะ หรือช่องทางอื่นๆ ถ้าเราจะถอนก็เป็นของ GoPay นะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดใช้บริการเนาะอนาคตอาจจะเปิดนะครับ Dana OVO นะก็เหมือนกันนะ ซึ่งถ้าสรุปเอาไว้ตอนนี้ก็คือวันที่ แปดนะครับเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า สรุปว่าตอนนี้นะครับยังสามารถถอนเงินได้แค่ สอง ช่องทางคือ TRX ก็คือสกุลเหรียญคริปโตที่มีชื่อว่า Tron หรือ TRX แล้วก็อันที่ สอง คือ USDT นะครับที่เราสามารถถอนเงินได้นะครับผมโอเคนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการถอนเงินที่ ผ่านของสกุลเงินเหรียญคริปโตนะ แล้วเราจะหาจากไหนนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือมาที่ Lucky เลยนะ กด Start ไปเลยระบบก็จะหมุนไปนะครับ ถ้าหมุนไปแล้วก็ได้แบบนี้ อันนี้คือเป็นเหรียญนะ อ่า แล้วถ้าหมุนไปแล้วก็มันเป็นเงินสดแล้วก็จะได้รับเป็นเงินนะ เราก็สะสมนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์หรือประมาณ สองร้อยประมาณ สามร้อย บาทนะครับผมนะ ที่เขาเขียนเมื่อกี้นะ อ่า อันนี้เราก็หมุนไปนะ หมุนไปเลยนะ เผื่อว่าเราโชคดีนะครับ เราก็อาจจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นการสุ่มนะครับตรงนี้นะ อ่า เมื่อเราหมุนไปแล้วก็มันหมดไปนะครับ เราสามารถที่จะหมุนได้ต่อโดยการกดคำว่า ticket นะ get ticket แล้วก็รับชมวิดีโอไปนะครับ เราสามารถที่จะรับชมได้ สามสิบ ครั้งนะครับ ต่อ หนึ่ง รอบภายในเวลา แปด ชั่วโมงนะ ถ้าในเวลา แปด ชั่วโมงเราดูวิดีโอครบ แปด ครบ สามสิบ ครั้ง เราต้องรออีกประมาณ แปด ชั่วโมงเราถึงจะมาดูวิดีโอได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองทุกคนนะ อันนี้ผมก็จะเปิดนะอันนี้ผมได้รถยนต์นะรถยนต์แล้วก็ผสมกันนะครับแล้วก็หารถยนต์ที่มันมีเลเวลเหมือนกันเหมือนอันนี้สามสิบสามกับสามสิบห้าไม่เหมือนกันใช่ไหมแล้วก็เล่นต่ออ่ะอันนี้สามสิบเอ็ดกับสามสิบเอ็ดก็มาบวกกันมาลากเนาะแล้วก็วางไปปั๊บ มันก็บวกเป็นสามสิบสองนะเป็นเลเวลสามสิบสองนะซึ่งรถที่มันอยู่ตรงกระดานเนี่ยมันก็จะวิ่งไปแบบเนี้ย อาจจะวิ่งไปแล้วก็ถ้ามันผ่านเส้นชัยเราก็จะได้รับเป็นเหรียญเหรียญตรงนี้เราก็นำไปอัปเกรดในส่วนตัวรถได้ก็มาที่คำว่า store หรือร้านค้าก็มาอัปเกรดมาซื้อรถยนต์เพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับตรงนี้นะถ้าเราอยากเอาทางลัดก็มาซื้อเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ขึ้นเลเวลสูงๆนะถ้ามันขึ้นเลเวลสูงๆปั๊บเราก็จะได้รับเป็นเงินบาทนะหรือไม่ก็บางทีอาจจะได้รับเป็นเหรียญก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้เนาะ อันนี้ได้เลเวลสี่ถ้าได้เลเวลสี่มันน้อยเกินไปแล้วก็ขายแล้วลากมาที่ Recycle แล้วก็กด Confirm the Recycle นะครับอ่าแล้วก็ได้เป็นเงินนะครับผมอันนี้เลเวลสิบเจ็ดนะครับก็มาผสมกันเลยนะครับอ่าแล้วก็รับต่อเพราะว่าเมื่อกี้เขาแจกนะประมาณยี่สิบห้าจะไม่ผิดนะ อ่ากล่องของขวัญนะครับแล้วก็รับให้หมดทุกคนนะครับ เล่นแค่นี้เองนะครับผมนะ ถ้าใครอยากได้รายได้เยอะๆก็คือเราต้องแนะนำเพื่อนอย่างเดียวก็คือมาที่คำว่าทีมแล้วก็กด invite friend นะครับแล้วก็กดแชร์ไปยัง Telegram ไปยังกลุ่มของ Facebook ของเราแล้วแต่เนาะเหมือนอันนี้ผมมี อันนี้นะผมนะผมมีอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทซึ่งนะครับผมก็สามารถถอนได้อีกครั้งหนึ่งก็คือก็ต่อเมื่อมันถึงประมาณหกร้อยบาทสำหรับคนที่ไม่เคยถอนตรงนี้นะครับอาจจะถอนขั้นต่ำถ้าจะไม่ผิดประมาณ สามสิบบาทนะตรงนี้นะสามสิบบาทเราสามารถถอนได้ครั้งหนึ่งก็คือมันก็จะโอนไปที่เมื่อถึงหกร้อยบาทตรงนี้นะมันก็จะโอนไปที่ยังกระเป๋า wallet ตรงนี้ทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิด record นะอันนี้คือยอดเงินที่ผมเคยได้รับมานะครับอันนี้คือได้รับจากทีมเนาะครั้งที่แล้วอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ รอบก่อนนะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ก่อนหน้านู้นนะครับก็ประมาณเท่าไหร่นะครับไม่มีนะตรงนี้นะ อ่านะครับอ่าประมาณ ประมาณหกสิบบาทแล้วเปล่าถ้าจะไม่ผิดหกสิบบาทเพราะว่าผมถอนไปหกสิบบาทนะครับผมได้ยอดล่าสุดนะครับตรงนี้นะ อ่าน่าจะเป็นการเชิญเพื่อนครั้งแรกคือถอนไปอยู่ที่หกสิบบาทแล้วก็ครั้งที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ครั้งที่สามก็คืออยู่ที่สามร้อยบาทเนาะครั้งที่สี่คือหกร้อยบาททุกคนนะครับตรงนี้นะในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับผมนะโอเคนะครับก็นะครับใครสนใจนะครับก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับเป็นฟรีไม่มีการลงทุนนะครับส่วนตรงนี้คือเป็น store นะคือเป็นการเก็บรถนะเราสามารถเก็บรถได้สูงสุดอยู่ที่สิบแปดคันสมมติว่ารถของเราอ่ะมีเลเวลเยอะๆนะแล้วก็เราไม่อยากวางตรงนี้เราก็ลากไปวางตรงนี้ปั๊บมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมถ้าเราจะเอาออกก็กดคำว่า take out นะครับแค่นี้เองนะ อ่าทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมจะลองผสมนะเป็นเลเวลสามสิบสองนะครับแล้วก็มันผสมสามสิบสามก็เป็นสามสิบสี่ใช่ไหมมันไม่มีใช่ไหม อ่าอันนี้ก็คือถ้าขึ้นแบบนี้คือว่าโกของเราหรือคะแนนของเรานะตรงนี้เหรียญของเรามันมีน้อยเกินไป เราต้องไปหาคะแนนเพิ่มนะครับ จากการดูวิดีโอนั่นเองทุกคนนะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงประมาณนี้ถ้าใครสนใจนะครับผมนะก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอเจอกันใหม่ วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ